ทักษิณจะอยู่รักษาตัวนอกเรือนจำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนพ้นโทษหนึ่งปีได้หรือไม่นะครับอาจารย์ปริญญาก็นำข้อกฎหมายนะครับมาวิเคราะห์ให้กับพวกเราฟังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟังครับ
สนับสนุนโดย Refresh Your Life น้ำดื่ม สปริงเกิล
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตรกุลนะครับอาจารย์ประจำวิชากฎหมายมหาชนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกมาโพสต์อธิบายนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage ส่วนตัวของอาจารย์ปริญญาครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพระราชทานอภัยลดโทษนะครับจากแปดปีเหลือหนึ่งปีครับและตอนนี้นะครับทักษิณชินวัตรเองก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมาแล้วหลายวันด้วยกันหลายคนก็สงสัยครับว่าแบบนี้ทักษิณจะสามารถรักษาตัวนอกเรือนจำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนพ้นโทษหนึ่งปีได้หรือไม่อาจารย์ปริญญาอธิบายไว้ว่ากฎกระทรวงยุติธรรมเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงนามโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมัยนั้นนะครับทำความเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือถ้าผู้ต้องขังมีอาการป่วยที่โรงพยาบาลในเรือนจำไม่สามารถรักษาได้ผู้บังคับบัญชาเรือนจำเนี่ยสามารถส่งตัวผู้ต้องขังคนนั้นไปรักษาตัวนอกเรือนจำหรือพิจารณาส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนได้ครับและถ้าหากการรักษาตัวนั้นใช้เวลาในการรักษานานตามกฎกระทรวงข้อที่เจ็ดนะครับระบุไว้ว่าถ้าต้องรักษาตัวเกินสามสิบวันนะครับตามความคิดเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วต้องได้รับความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์อีกด้วยและถ้าหากเกินหกสิบวันนะครับนอกจากความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วจะต้องมีการรายงานถึงปลัดกระทรวงยุติธรรมครับและถ้าหากเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือว่าสี่เดือนนะครับต้องมีการรายงานให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย สรุปนะครับถ้าหากว่าคุณทักษิณป่วยแล้วโรงพยาบาลในเรือนจำไม่สามารถรักษาได้จริงๆสามารถส่งตัวออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้แต่ถ้าหากรักษาจนหายแล้วนะครับคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องกลับเข้าเรือนจำซึ่งอาการต่างๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคณะแพทย์ครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยซึ่งตามหลักที่ถูกต้องแล้วนะครับหากผู้ต้องขังเนี่ยมีอาการป่วยที่โรงพยาบาลในเรือนจำไม่สามารถรักษาได้มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับที่จะต้องมีการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำแต่ถ้าหากรักษาตัวหายแล้วก็จำเป็นจะต้องกลับเข้าสู่เรือนจำนั่นเองครับแต่เช่นกันครับในกรณีของคุณทักษิณครับมันอาจจะเกิดข้อสงสัยและก็คำถามมากมายถึงกรณีนี้ทั้งเรื่องของอาการป่วยครับที่หลายคนอาจจะสงสัยครับว่ามันป่วยหนักขนาดนั้นเลยเหรอหรือเป็นเรื่องของดิวที่มีการดิวกันไว้เรียบร้อยแล้วหากครบสามสิบวันซึ่งจะครบในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับแพทย์มีความคิดเห็นว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะต้องรักษาตัวนอกเรือนจำต่อไป ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็อาจจะต้องแถลงข่าวนะครับต่อสาธารณชนถึงอาการป่วยของคุณทักษิณชินวัตรครับว่ามีอาการเป็นยังไงทำไมถึงต้องรักษาตัวนอกเรือนจำต่อไปและที่สำคัญเลยคือต้องตอบคำถามต่อสาธารณชนได้ครับว่าการกระทำในครั้งนี้เป็นเรื่องของอภิสิทธิ์หรือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติตามที่หลายๆคนรู้สึกกันอยู่ในตอนนี้หรือไม่และถ้าหากรักษาตัวเกินหกสิบวันนะครับปลัดกระทรวงก็ต้องเป็นคนแถลงข่าวต่อสาธารณชนครับและถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันแน่นอนครับว่าคนที่ต้องแถลงต่อหน้าสาธารณชนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั่นเอง อาจารย์ปริญญามองว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องปฏิบัติให้โปร่งใสนะครับไม่ว่าผู้ต้องขังคนนั้นจะยากดีมีจนยังไงถ้าป่วยต้องได้รับการรักษาครับซึ่งถ้าโรงพยาบาลในเรือนจำไม่สามารถรักษาได้ทุกคนมีสิทธิ์ครับที่จะต้องถูกส่งตัวออกมารักษาตัวนอกเรือนจำภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันครับคือถ้ารักษาหายแล้วต้องกลับสู่เรือนจำนั่นเองและถ้าหากไม่เป็นไปตามนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องใหญ่และก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลอย่างแน่นอนส่วนสถานการณ์ล่าสุดของคุณทักษิณชินวัตรนะครับทนายความส่วนตัวอย่างคุณวิญญัติชาติมนตรีครับก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการศึกษากฎหมายครับว่าจะสามารถพักโทษได้หรือไม่รวมถึงการขอพระราชทานอภัยโทษตามวาระโอกาสสำคัญต่างๆส่วนอาการป่วยของคุณทักษิณนะครับตอนนี้ยังมีอาการอ่อนเพลียครับแต่ยังสามารถพูดคุยได้ส่วนอาการของโรคหัวใจและก็โรคอื่นๆเนี่ยยังอยู่ในการประเมินของทีมแพทย์ครับ ด้านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าในกรณีของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้าข่ายสามารถพักโทษได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับอนุกรรมการครับว่าจะพิจารณาเรื่องนี้ยังไงแต่ล่าสุดก็คือคุณทักษิณยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอพักโทษเข้ามานั่นเองนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Spring News ของเราด้วยครับ